เนี่ยพรานบ้านๆก็ไปซื้อชุดมาวันนี้นะครับ ก็มีกระเป๋านะครับ กระเป๋าแล้วก็ถุงเท้านะครับ เป็นชุดที่ไปตัดนะครับ อันนี้ของน้องพอด นี่ชุดลูกเสือแล้วก็ชุดนักเรียนของปันปันก็สองชุดนะครับ มีกระโปรงกับเสื้อไว้แล้วก็ถุงเท้ารองเท้านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพรานบ้านๆครับผม น้องพอดน้องปันปันนะครับ วันนี้พรานบ้านๆก็จะพาน้องๆนะครับ เราไปตัดชุดนักเรียนนะครับ ก็วันนี้ก็พอดีผมว่างๆนะครับ ก็คุณแม่ก็ให้พี่ชายดูแลก่อนนะครับ เดี๋ยวพรานบ้านๆก็จะไปนะครับ ซื้ออุปกรณ์นะครับ ไปให้คุณแม่ด้วยนะครับ คุณแม่ที่ไม่สบายเราก็จะไปซื้ออุปกรณ์ของกินของใช้นั่นแหละครับไปให้คุณยายแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆเรานะครับ ที่ไปคอยเฝ้านะครับ คุณแม่ พอได้รับประทานนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย นอนด้วยกันเต็มนะครับ นอนด้วยกันเป็น10คนเลยนะครับ แต่ละคืนก็มีญาติๆมาร่วมคอยเฝ้าอยู่ แต่วันนี้นะครับพรานบ้านๆก็จะพาน้องๆนะครับ ไปซื้ออุปกรณ์ในการเรียนนะครับ ไปซื้อชุดนะครับ ชุดนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้พรานบ้านๆก็จะพานะครับ ลูกสาวนะครับ กับลูกชายนะครับ น้องปันปันกับน้องพอดนะครับ น้องปันปันนี้จะขึ้นป.2 ปีนี้นะครับ ส่วนน้องพอดก็จะเข้าป.1 แล้ว อันนี้เดี๋ยวพรานบ้านก็จะพาไปซื้ออุปกรณ์ในการเรียนนะครับ ผมนะไปกันเลยครับผม
ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นนะครับอำเภอน้ำยืนนะก็เป็นอำเภอน้ำยืนที่อยู่นะครับ ห่างออกจากบ้านของพรานบ้านๆก็ประมาณ 18 กิโลนะวันนี้เราก็พาเด็กๆนะครับ มาซื้อชุดนักเรียน ซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้านะครับ ก็ที่ตรงอำเภอน้ำยืนเรานะเดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ร้านนะครับ ที่เขาตัดชุดหรือว่าขายชุดนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นของน้องพอดแล้วก็น้องปันปัน เป็นอำเภอน้ำยืนนะครับ ที่เป็นน้ำยืนที่บ้านของพรานบ้านๆอยู่นั่นแหละครับ ใกล้ๆก็ห่างกันมา 18 กิโลนะครับ เราก็มากับน้องๆวันนี้ก็เพิ่งมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกันเลยทีนี้ นี่คนมาลองชุดนักเรียน <laughs> สวยบ่พอดีบ่เนี่ยเออเอาตัวนี้แล้วนะนี่อันนี้ลองกระโปรงพอดีบ่ฮะใหญ่เอวใหญ่เอาเล็กกว่านี้อีกครับเอาทดลองกระโปรงใส่ดู
นี่พอดีบ่ พอดี อ้าว อันนี้พอดี เอาเลย เอาตัวนี้ละ หนึ่งตัว นี่มาดูรองเท้าครับทีนี้ เอาใส่ลองเบิ่ง ใส่ลองดู พอดีบ่
พอดี
โอ้ พอดี ไหน เออ พอดี พอดี เอาคู่นี้นะจ๊ะ มาดูคนหิวข้าวครับ น้องปันปันกับน้องพอสเรา นี่ แล้วก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เรามานั่งรอ ของน้องปันปันนี่ก็จะเป็นเส้นหมี่เหลืองกับน้องพอส แล้วเพื่อนๆ หลังจากที่เราไปเดินซื้อกับอุปกรณ์นักเรียนเสร็จ วันนี้ก็มาเติมพลังกันก่อน ก๋วยเตี๋ยว อ๋อ น้องปันปัน น้องพอส วันนี้พ่อพามากินก๋วยเตี๋ยวด้วย น้องปันปันบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว มาทั้งทีก็ต้องลอง นี่ ทำการปรุงเลย ก๋วยเตี๋ยวเมนูเด็ดวันนี้ อาหารเที่ยง เนี่ยน้องปันปันก็อยู่ จะขึ้น ป.2 นะครับ ส่วนน้องพอสนี่จะเข้า ม.1 วันนี้นะ พ่อก็เลยพามากินก๋วยเตี๋ยวก่อน อร่อยอร่อย เมนูเด็ดๆ อันนี้ของน้องเขาจะสั่งหมี่เหลืองนะครับ สองคน น้องปันปันชอบกินหมี่เหลือง ใส่เลย ใส่ยังไง น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่พริกนะครับ
ใส่ไข่
ใส่พริก ใส่น้ำตาล แล้วก็พริกป่นนิดนึง โอเค อ้าว ชง อ้าว ชงเลย ชงเลย เดี๋ยวพี่ชงให้น้องด้วยทีนี้ อ้าว ชิมเบิ้ง แซ่บบ่ ทีนี้เป็นการชิม ให้น้องปันปันชิมก่อน โอ้ ร้อนบ่ <laughs> อร่อยมาก เอาพอแล้ว ชิมเบิ้ง แซ่บบ่ เมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ โอ้ อร่อยมากครับ วันนี้เด็ดๆ มาดูของพรานบ้านนะครับ พรานบ้านเอาเส้นหมี่วันนี้ นะเพื่อน พรานบ้านเอาเส้นหมี่ เดี๋ยววันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ นะเพื่อน พรานบ้านก็เอาเส้นหมี่น้องๆ นะครับ ลูกๆ ก็เอาเส้นหมี่เหลืองเนาะ อร่อย อร่อย โอ้ อย่างอร่อยเลย เดี๋ยวนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อครับ นะครับเพื่อนๆ หลังจากนะครับที่เรานะครับกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บกันนะครับ ก็เดินทางต่อวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาเสริมหล่อนะครับ นะ ก็ลูกชายก็เสริมหล่ออยู่ครับนะ น้องพอดเสริมหล่ออยู่นะครับ ช่างก็เป็นนะครับ ช่างเมื่อก่อนก็เรียนด้วยกันกับพรานบ้านๆ นะครับ ช่างหลอด ช่างหลอดนะครับ เรียนโรงเรียนเดียวกันนะครับ อยู่ด้วยกันเมื่อก่อนนะ เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเสริมหล่อก่อนวันนี้ฮะ โอเคเพื่อนๆ ใช่ เสริมหล่อ เดี๋ยวก็จะเปิดเทอมแล้วครับ 16 17 นี่เปิดเทอมแล้ว <laughs> ผมยังตัดผมยังหล่อเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรานะครับ กลับจากตลาดมาวันนี้ มาดูของที่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ที่น้องๆ ใช้ไปโรงเรียนนะครับ ก็มีกระโปรงเนี่ย กระโปรงของน้องปันปัน เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้เป็นกระโปรง กระโปรงก็จะมีสองตัวนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อนักเรียนอีกสองตัว โอ้โห ถุงเท้า ถุงเท้าซื้ออย่างเยอะเลยครับนะ ซื้อเป็นแพ็คเลย แพ็คหนึ่งไม่แพงนะครับ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ 100 กว่าบาทนะครับ ถือว่าไม่แพง อันนี้ถุงเท้าของน้องพอส อันนี้ของน้องปันปัน เห็นไหม นี่เรามีถุงเท้าด้วย แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงนะครับ เป็นกางเกงของน้องพอส นี่ แต่ว่าอันนี้เป็นกางเกงตัดนะครับ เราไปสั่งตัดไว้แล้ว เราก็ไปเอาเลยนะ สองชุด สองชุด อย่างละสองตัว สองชุดเลย เสื้อ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับ นี่เสื้อคอกาง อันนี้เป็นเสื้อนักเรียน ก็สั่งตัดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น เนี่ยเป็นเสื้อลูกเสือนะครับ ของน้องพอสนะครับ แล้วก็ดู อันนี้รองเท้า นี่รองเท้านะครับ ของน้องปันปัน
ไว้ใส่ไปโรงเรียนนะครับ เพราะว่าคู่เก่าใส่ไม่ได้แล้ว ตัวโตขึ้นนะครับ เท้าก็ใหญ่ขึ้น ก็เลยต้องไปซื้อรองเท้าใหม่นะครับ นี่ซื้อรองเท้าใหม่ ดูของเยอะเลย แล้วก็มีกระเป๋า อันนี้กระเป๋าของน้องพอด น้องปันปันมีแล้วนะครับ น้องปันปันใช้อันเดิมได้อยู่นะครับ ยังไม่ขาด แต่ของน้องพอดนี่ขาดแล้ว ของน้องพอดนะครับ ก็จะไปเรียนที่โรงเรียนน้ำยืนวิทยานะครับ ตรงที่อำเภอที่เราไปซื้อของที่ตลาดกันวันนี้นะครับ เป็นกระเป๋าสวยๆ เลยครับ นี่ไง อ๋อ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าของคุณพ่อเองครับ ซื้อไว้ใช้นะ เตรียม เดี๋ยวพอได้สะพายไปนะครับ เวลาเราเดินทางนะครับ ใส่โทรศัพท์ใส่อะไรนะครับ สบายเลยนะเพื่อนๆ ก็เรียบร้อยนะครับ นู่นก่อนของเราที่ซื้อวันนี้ ก็พอได้นะครับ ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็นี่นะครับ ก็วันนี้พรานบ้านก็ไปนะครับ เสริมหล่อด้วย ไปตัดผมด้วย ตัดทุกคนนะครับ น้องปันปันก็ตัดนะครับ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วต้องตัดผมหน่อย <laughs> อย่างเท่เลยครับน้องๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมในช่องของพรานบ้านๆ นะครับ ในหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องๆ ไปอาบน้ำนะครับ พรานบ้านก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางนะครับ ต่อ จะเดินทางกลับไปดูคุณแม่ที่ไม่สบายนะครับ ที่อยู่ที่บ้านนะครับ ที่บ้านแม่ พรานบ้านก็ไปนอนทุกคืนนะครับ กลางคืนก็ไปนอน กลางวันก็อยู่ด้วย แต่วันนี้ก็พาน้องๆ นะครับ ไปซื้ออุปกรณ์ ซื้ออุปกรณ์ในการเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เสื้อผ้า ถุงเท้า รองเท้านะครับ แล้วก็สมุดหนังสือ เดี๋ยวก็ซื้ออีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะครับ แล้วค่อยซื้อใหม่นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ในช่องของพรานบ้านๆ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ